สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี อยู่กับเกม Moonlight Blade วันนี้เราจะมาลงหมู่เกาะดาวจันทร์เป็นครั้งแรก ผมเล่นอาชีพร่มนะ ผมจะเป็นสายฟื้นฟูแล้วกัน ผมก็ดูไกด์มาพอสมควรละ ไม่รู้ว่าจะจำได้ไหมว่า skill บอสต้องหลบยังไงบ้าง อ่ะ เข้ามาครั้งแรกมันก็จะมีเนื้อเรื่องเนาะ หน้าที่ของตัว sup ก็คือ อย่าทำให้เพื่อนตาย หลบ skill ด้วยใครเป็นคนแท้งตัวนี้ใช่ไหมหวานเย็น เหมือนตัวนี้จะไม่ค่อยมีอะไรยากนะ เออ ที่จำได้คือมันจะมีพายุเกิดขึ้น ไต้ฝุ่นก่อตัวขึ้น อ่ะ ให้เดินหลบใช่ไหม
声音，
อ่ะ ตรงค่ายกลเนี่ยใครเหยียบเป็นบ้าง
这乐声似有异常，此音会迷惑心智。
แงะ คนเขาไม่อ่านกันน่ะ
这就是轩辕所说的机关。
ถ้ามันทำได้มันจะได้บัฟ damage โจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ก็ถ้าไม่เหยียบก็ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้นซิม
醉心入梦，
จุ้ยฮวย
虚实相间。
ซิมจุ้ยฮวย นับเวลาอะไรอ่ะ
你能分辨其中的缘起缘动吗？
เหลือบุผา อ๋อ ไอเนี้ยมันจะส่งคนที่เป็นสาย damage เข้าไปในเมืองมายาอะไรสักอย่าง
花藤缠绕，宛如难以解开的姻缘束。
อันนี้ทำอะไร อันนี้ต้องออกจากวงใช่ไหม แต่เราจะฮิวถึงหรือเปล่านะสิ มันก็ damage ไม่แรงเท่าไหร่ ก็ฮิวสู้ได้อยู่ ลดคลื่น อะไรวะ ตรงนี้เหรอ ชิบหายละ เพื่อนจะตาย อุ้ย เนี่ย ถ้าทีม damage แรงก็ไม่เท่าไหร่หรอก มันก็ตายเร็วอยู่ ตัวสุดท้ายนี่
曼陀罗王是我的，天上地下，无人可以夺走我的希望。
อ่ะ หลบแล้วกัน เอ๊ะ มันดูด มันดูดแล้วมันก็จะลงเก้าอี้ แล้วก็เราต้องวิ่งเรื่อยๆ ไหวอยู่ไหวอยู่ ตัวแท้งถึกอยู่ เฮ้ย
我不是残废，我不要做残废。啊！
อ๋อ ผิดท่านี่หว่า ตัวท่านี้มันจะลงจากเก้าอี้ อ่ะ เส้นแดงๆนี่หลบง่ายหน่อย ไม่ยากไม่ยาก ถ้ามีตัวแท้งตัว damage ที่ดี แต่ตัว heal ก็ถ้าห้ามทำเพื่อนตายนะ แต่เพื่อนๆน่ะก็ต้องช่วย
就凭你们，
ตัว sup ด้วยเพราะว่าจะมาหวังพึ่ง heal จากคน
也想要阻止我拿曼陀罗王吗？
sup อย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
硬玉，你靠着曼陀罗王纵可贯通经脉意识。
บางทีก็ heal ไม่ทัน skill มันก็มี cooldown นะคลิปนี้ไม่ค่อยได้ไกด์อะไรเลยอ่ะ เพราะว่าทีมเขาตีแรง ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ